และแล้วก็รู้ว่าคนที่จบกันไป เอ๊ะ มีรอยได้ ถ่ายรูปดีกว่า อยู่กับตุ๊กตาหมี
ข้างใน กับผบแหละ
อ้าว
ส้นตีน
อ้าว
ไม่อยากคุยกับแม่งเลย
คุณสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมะเขือ
อ๋อ คุณโนว่า นี่นี่เห็นเห็นนี่ไหม
ครับ อะไรอะครับ
เห็นตุ๊กตาหมีไหม
เห็นครับ
มันลอยได้
ใครใครเอามาไว้ตรงนี้
อะ ไม่รู้กำลังจะยืนถ่ายรูปคู่เลย
อ๋ออ๋องั้นถ่ายถ่ายก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ว่างนะก็เลยจะถ่ายรูปกับ
อ๋อ คือผมเพิ่งตมเข้ามาน่ะ
อ๋อ
ใช่ผมผมตมออกไปที่สอนอเข้ามาปุ๊บ เดินมานี่ก็เจอคุณเลย
อ๋อ คุณอยู่สอนอตรงนี้เหรอคะ หรือว่า
เอ่อเอ่อผมฟรีครับ แล้วแต่อารมณ์
อืม
ครับผม แต่เมื่อวานผมอ่าตมที่นี่
ดีค่ะคุณโนวา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
ก็ทั้งวันแล้วอะค่ะ เหนื่อย
เหนื่อยเนาะ
ใช่แต่ในเมืองเงียบๆค่ะนอกเมืองน่าจะวุ่นวายน่าดู
ใส่หน้ากากหน้าแก่เหรอ
หมอครับ ฉีดยาหน่อยครับ
ครับ
ขาหักเลยครับ
ได้เลยนะทำไงวะ
โอ้
อุ้ย เอ้า ไปโดนอะไรมา
ตำรวจเกย์ยังครับ
เจอคุณหมอแล้วหัวใจล้มเหลว
อะไรนะครับคุณหมอ
โอ้โห
แล้วคุณหมอจะไปไหนไหมครับวันนี้
อ๋อ
ไปไหนไหมครับ
หมอว่าจะเดี๋ยวรอดูก่อนว่าถ้าว่างหมออยากไปดูรถหน่อยอะหมอไม่มีรถเลย
อ๋อ
พอดีหมอมาทำงานอยู่ไกลอะแล้วหมอไม่มีรถไปไหนเลยตอนเนี้ยนอกจากรถ
อ๋อ
ใช่
เอาเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
รถประชาชนได้ไงอ่ะ
โอ้โห
ฮะ
ตามันค้างอะเมื่อกี้เออเข้าวอเมื่อกี้อะคุณ มันแบบคันเร่งค้างอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เพิ่งตมเข้ามาเหรอ
ใช่ใช่
สวัสดีค่ะ
เข้าคิวได้นะคุณสวัสดีครับ คุณมะเขือเทศ
มะเขือเฉยๆใช่แล้ว
อ๋อมะเขือ
อันนี้มะเขือม่วง
มะเขือม่วงอ้าวไม่รู้
ม่วง มะเขือม่วง
มะเขือม่วง
แต่คุณหมอเมื่อกี้นี้คุณหมอบอกว่าคุณหมออยากไปซื้อรถใช่ไหม
คะ ใช่หมอว่าเดี๋ยวถ้าถ้าว่างเดี๋ยวจะไปซื้อรถ
ถ้าไงเดี๋ยวผมพาไปได้ครับ
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณมาก
ครับคุณหมอมีรถไหมตอนนี้ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีมีแต่รถหมออ่ะ
อ๋อเดี๋ยวผมพาไปได้ครับ
<laughs> ถ้าออกไปก็เด่นเลย
ครับผมหลายคันเลย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวหมอดูตังค์แป๊บนะ
ครับมีงบเท่าไหร่ฮะ
หมอมีเงินอยู่ สองหมื่นสามเจ็ดร้อย
โอ้โห
เยอะ
โหเยอะ
สองหมื่นสาม
เหรอ
มากเลย
เจ็ดร้อย
เยอะเหรอ
ทำไมเงินเยอะจังเลยครับเนี่ย
ไม่รู้อ่ะมันเข้ามาเองอ่ะ
อืม
แล้วก็มีคนให้มาด้วย
ครับถ้าไงว่างเมื่อไหร่ก็บอกได้ครับ
โอเคค่ะจริงๆตอนนี้ก็
ครับโทรหาได้เลย ตอนนี้ก็ว่าง
ยังไม่มีเคสใช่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 
อ๋องั้นไปเลยก็ได้ไหม
ไปเลยก็ได้ค่ะแล้วเอาแล้วพวกคุณไม่เข้าเวรเหรอคะไม่ทำงานเหรอ
ครับ
ยังไม่มีอะไรเลยครับเนี่ยตอนเนี้ย
ยังไม่มีอะไรเลยฮะ
อ๋อโอเคค่ะงั้นไปตอนนี้ดีกว่ากลัวว่าถ้ารอ
ครับ ครับ
ดึกกว่านี้มันจะยุ่ง
คุณตำรวจ
ใช่ครับ
ใช่
ไปเลยก็ได้ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยว
ครับตามมาเลยฮะ
โอ้ยไฟ
มาเขือไปดู ว่ามีใครอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวไม่มีคนเฝ้าโรงพยาบาลค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมะเขือไปดูรถก่อนนะ มะเขืออยากได้รถน่ะ
อืม
ไปยังคุณมะเขือ
ไปได้เลยค่ะไปได้เลยค่ะ
ไป
โอ้ขนาดหมอคนเดียวเนี่ยถ้าเกิดหมอสองคนนี่กี่คนตำรวจเนี่ยดูแลเนี่ย
แล้วองครักษ์ไงคุณ
พี่ตังใครอยู่โรงพยาบาลทะเลทรายบ้างอะ
แล้วผมอะ
คุณคุณเป็นอะไรอ่ะ
แสบตานะคะเนี่ย
ผมมาจากดาวไดเมกนะ
คุณกลับดาวกันเลยดีกว่าอย่างงี้
ชุดไอ้นี่แสบตามากเลย
อย่างงี้
เอ้ย ตำรวจกี่คนเนี่ยตกฉลามนะไม่บ้าที่เจอกันนะ
เออเจอกัน
อ้าว
ถุย
มาไหมตกฉลามกันด้วยอ่ะ หมอสนใจไหมครับ
เฮ้ยคุณนั่งข้างหน้าสิ
เนี่ยเพิ่งไปเพิ่งไป
ระวังนะครับ อ๋อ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 
เตือนแล้วเตือนแล้ว
เอ่อคุณหมอจะซื้อรถไปทำอะไรครับ ปกติก็มีรถพยาบาลอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
ก็
เผื่อออกเวรเงี้ยเหรอ
ซื้อรถเผื่อออกไปข้างนอก อ้าวแล้วปกติงานยุ่งกันไหมคะเนี่ย
ปกตินะครับก็ทุกวันครับผม
เหรอคะคือปกติเห็น
หมอหมุน
เห็นเอ่อ คุณเวจิกเฝ้าโรงพยาบาลตลอดเลยนึกว่าไม่ยุ่ง
โอ้
ว้า
<laughs> แซว
เฮ้ย
ย
แซว
ว้าย
มันแล้วมันแตกก่อนฮัลโหล
ว้าย
โอ้ยฮัลโหล
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ผมแบบรักไม่ยุ่ง
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
มุ่งแต่งานแล้ว
โอ้
ใช่เปล่า
ใช่
อย่าให้เห็นนะ
อย่าให้เห็นนะ
ไม่ก็ ถ้าถ้าเห็นผมอยู่โรงพยาบาลก็ผมแตกนะครับผม
อ๋อ ตั้งใจแตกกระเป๋า
โอ้ยผมขับมอไซค์ไงคุณ
<laughs> อ๋อ
ใช่ มอไซค์มันแรงครับ
ไปครับ
<laughs>
แต่คุณหมอไปถึงดูที่หมวดแรกเลยนะครับ มันจะมีคันที่ราคาเจ็ดพันนะครับคุณหมออาจจะชอบลองดู
ค่ะ
ลิจี้
ซื้อ
คันหนึ่ง
โอ้โหรถกูเป็นแท็กซี่เลยเอออยากเปลี่ยนสีรถเนอะ
อ้าวซื้อ ซื้อมาแล้วเหรอ
จะไปไหนกันไหมคะ เออรับจ็อบค่ะ
อ๋อ
รถเต่าฮะเนี่ย
เออรถเหมือนแท็กซี่เลยอ่ะ
แท็กซี่เหรอเนี่ย เฮ้ยผมว่าคุณเอาไปเปลี่ยน
อยากไปเปลี่ยนสีอ่ะ
อ่าเปลี่ยนสีที่อู่อะครับไปไปขอช่างเลยฮะไป
ต้อง
อู่อยู่ตรงไหนคะ
ไปขอ
แต่เดี๋ยวผมผมขับไปให้ก็ได้ฮะไป
โอเคค่ะได้ค่ะ
โอเค
แต่เดี๋ยวผม mark ให้ดูนะทีหลังคุณจะได้ไปเองได้
ไหนวะ
เห็นไหมครับ
อ๋อเห็นแล้วค่ะ
โอเคครับอย่าลืมรัดเข็มขัดนะครับ บางทีสายตาเราไม่เหมือนกัน
โอเคครับ
เนี่ยครับพอมาถึงคุณก็เข้าไปเลย
อ๋อเข้าไปเลย
อ่าแล้วก็เรียกหาช่างได้เลยฮะแต่ตรงนี้ประตูต้องรอประตูเปิดนิดนึงนะ นะครับลองเรียกหาช่างได้เลย
คือมันเป็นอาวุธครับมัน
ช่างคะ
อืม
ครับ
เปลี่ยนสีรถหน่อยค่ะ
มันก็รู้อยู่มันทำอะไรได้เดี๋ยว
โอเคครับ
เพิ่งซื้อมาแล้วมันเป็นสีเนี้ย สีอะไรดีอะ
เอ่อเอาสีเลยครับ
เออเออคุณมาคุยกับผมหน่อย
เออเอาสี ม่วงได้ไหมม่วงชมพู อันนี้ใช่ไหม
นี่ครับสีม่วงไอ้สีชมพูอ่อน
ค่ะ ชมพูอ่อนค่ะค่ะชมขอบคุณนะคะ
อ่าเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมเช็ดรถได้ก่อน
ทำอะไรเหรอครับผม
โอเค
โอ้สวยเลยรถ
สวยเลย
สีบนหัวคุณเลยอะ
อืม
สีบนหัวเลย
<laughs> คล้ายๆนะ
อ่าคุณหมอมะเขือจะกลับ เลยไหมครับเออ
ค่ะว่าจะกลับโรงพยาบาลนะคะ
โอเคครับ
ใช่ อันนี้จะไปทำงานกันต่อแล้วใช่ไหมคะ
เอาเอาเอา เออเดี๋ยวว่าจะไปส่งคุณหมอก่อนนะครับ
อ๋อได้ค่ะ
คุณหมอขับรถแข่งไหมฮะ
เออยังไม่ค่อยได้ขับเลยค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมนั่งไปด้วยนะครับ
อ่าเป็น
โอเค
เป็นไงครับขับง่ายไหมครับคันนี้
ขับง่ายนะคะ
อืม ชอบไหมครับชอบไหม
ใช่ ก็ ก็ชอบค่ะน่ารักดี
อ๋อหมายหมายถึงชอบผมอะ หยอกหยอกหยอก
<laughs> ชอบเฉย
<laughs>
<laughs>
เอ้ยพรุ่งนี้คุณสอบหมอแล้วนี่ใช่ปะ
อ้าวเหรอคะไม่รู้เลย
ใช่ปะสอบสอบบรรจุเป็นหมอแล้วนี่พรุ่งนี้
เขาสอบกันพรุ่งนี้เหรอคะ ยังไม่รู้เลย
เออไม่แน่ใจฮะ
เดี๋ยวต้องลองเช็คดูอีกทีค่ะ
ครับ เฮ้ยเราไปฝึกกันมาแล้วนะคุณต้องทำให้ได้รู้ป่ะ
ได้สิ
เดี๋ยวผมพวกผมจะไปเชียร์ตอนที่คุณสอบ
จะพยายาม เฮ้ยเออเออ
ฮะ
น้ำมันจะหมดปั๊มอยู่ไหน
เออเนี่ยครับปั๊มเนี่ยหน้าข้างหน้าเลยครับข้างหน้าเลย
นี่เปล่า
เนี่ยครับ ใช่ใช่ปั๊มเล็กๆเนี่ยฮะ
โอ้พอดีเลย พอดีจะจัด
อ๋อ
เออ ไอ สอบเข้าหมอบรรจุหมอเต็มตัวนี่มันวันไหนนะพรุ่งนี้เหรอ
ใช่ใช่วันอาทิตย์ครับ ผมได้ยินจากไอ้นักเรียนแพทย์อีกคนหนึ่งมาฮะ
เออ
น้องน้องเขาชื่ออะไรนีโอปะ เขาเอ่อบอกว่าสอบวันอาทิตย์
หมดตูดหมดตูดแล้ว
เอ้ครับคุณหมอทางแค่นี้คุณหมอน่าจะไปเองได้แล้วเนาะ
ได้ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผม ครับผมเดี๋ยวพวกผมไปทำงานแล้ว
ค่ะ ขอบคุณคุณเมจิกด้วยนะ
ครับผมเจอนะฮะ
ค่ะ
ครับตั้งใจทำงานนะครับ
สู้ๆค่ะ เช่นกันค่ะ
ครับ
ถ้าไม่แตกทีนี้ก็ได้ได้เจอกันนะครับ
<laughs>
<laughs>
ไป โหยไม่ได้ขับรถในเกมนาน เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เป็นไงหรือเปล่าฮะ
ลองเทสก้อนหินดู
โอ้โหลอยซะ นึกว่าเป็นสตันท์แมนไปแล้ว
อีรถแรง
ใจหายหมดเลยเมื่อกี้
โอ้โห
โอเคค่ะไม่เป็นไรแล้วค่ะ
ที่กะว่าเออใกล้ๆแล้วแบบเออวางใจแล้วว่าคุณจะปลอดภัยโอ้โห ไปนิดเดียวคุณนี่ลอยเลยนะ
<laughs>
โอเคค่ะขอบคุณมาก
ไหวนะ
รถมัน
ๆไหวค่ะ
รถมันแรง
โอเคครับ
ค่ะ เฮ้ยทำไมใส่ชุด อันนี้ออกมา ใครเนี่ยไปไป แต่เฮ้ยเขาทำอะไรกันอะ เอ๊ะ ทำไมต่อแถวกันงั้นน่ะ <laughs> ทำอะไรกัน
อ๋อชมวิวครับ
ชมวิวแล้วไม่ขึ้นไปชมข้างบนล่ะ
อ๋อเบรกแกล้งน้องอะ
อ๋อ
มอร์นิ่งพี่
มอร์นิ่ง แล้วนี่เห็นเขาบอกว่าทำอาหารยากขึ้นใช่ไหม
อืมผมเพิ่งตื่นนะผมไม่รู้อะไรเลยอะอัปเดตให้ฟังบ้างสิ
ใช่ปะ เห็นเขาบอกว่าต้องไปทำเบ็ดที่อะไรลาเบลอะไรสักอย่างอะ
เลเบล
นั่นแหละแล้วก็ต้องเอามาตกปลาเห็นว่ามันต้องมีเหยื่อด้วยมั้งไม่มีต้องต้องไปทำที่นู่นอ่ะต้องไปคราฟที่นู่นแต่พี่ไม่มีอ่ะ
มีมีเบ็ดยัง อ๋อ จะเอาไหม
เอา
แป๊บ
มีเหรอ
เดี๋ยวผมโทรสั่งให้เอ่อให้จิ๊บคามาส่งก่อนแป๊บนึง
โอ้โห จิบคา จิบคาคืออะไรวะ
แป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะโทรเสร็จแล้ว จิ๊บคากำลังมาส่ง
ค่ะแล้วเห็นมันต้องมีเหยื่อด้วยปะใช่ไหม
เอาเหยื่อด้วยเหรอ
กำลังสงสัยว่าเหยื่อนี่มันหามาจากไหน
อ่ะกิฟคาไหนกิฟมาให้พี่สิ
สักครู่นะครับ
กิฟคาอยู่ตรงเนี้ย แล้วเป็นไง
เฮ้ย ครับผมมีความคิดอีกความคิดหนึ่งเว้ย
ความคิดยังไงคะ
ว่าผมจะเลิกว่ะ
เอ้าทำไมอ่ะอ่ะไหนเล่าซิมันเป็นยังไงทำไมอยู่ๆถอดใจ
มัน มันไม่ค่อยเหมือนเดิมอะแบบ หลายๆอย่างมันเหมือนจะดีนะแต่ก็ไม่ค่อยดีว่ะ
เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ค่อยดี
เออ
ไม่เขาไม่ค่อยคุยด้วยแล้วเหรอ
อืมเขาก็ห่างๆคือก็คุยนะแต่แบบรู้สึก อุ้ยแก๊งผมโดนตีว่ะเดี๋ยวผมมา
เออโอเคโอเค ปล่อยเขาตีกันไปก่อนเดี๋ยวแม่งก็เรียกเคสโดนแน่ยาสลบ เรียบร้อย ตีกันข้างโรงพยาบาลเลยวะ ไปไปไปเข้าโรงพยาบาลค่ะ ไหน
มาดูแลเพื่อนด้วยครับ
โดนแน่โดนแน่
เบาเลยครับ
โดนแน่
เป็นทะเลทรายหน่อยอ่ะใครก็ได้มาโรงพยาบาลทะเลทรายหน่อยเคสเยอะมาก
โอเคแยกแยก แยกกันเลย โอ้โห มันน่าจริงๆเลย
อะไรครับ
เยอะมากเลย
โดนยาสลบแน่
ปั๊มระเบิด
โอเค เดี๋ยวสักครู่นะคะรอแป๊บนะ
กองจอง
ฮึบ
ไหวไหมครับที่ทะเลทราย
อ่า
เฮ้ยคุณฟื้นคุณ
ฟื้นแล้ว
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ที่นี่ที่โรงพยาบาล มาเอาบัตรประชาชนมาให้พี่เลย แล้วก็เตรียมสลบไปนอนซะ ไป รอขึ้นเขียงเลยเราอะ นอนนอนนอน
กองจองกองจองกาแดนก็ไม่ได้ได้แดน เอาเหมือนฝันมารับสิเคสเนี้ย
เรียกเจ๊แล้ว
สลบเถอะ
เหมือนพูด
เจ๊ฝากลูกเมียผมด้วย
โอเค
เป็นชุดครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ทำไม เรายังวิ่งได้ฮัลโหล อ้าว มีหมอไม่ฉีดยาสลบว่ะ
อาอีกไม่นานหรอ
เคสล่าสุดเดี๋ยวมะเขือไปเองนะคะ
โอ้เวนเอ้ย นี่พอเปิดแล้วแล้วเปิด
อ่ะอ๋อยังมีคนอยู่เฮ้ย แล้วมันมาอยู่ตรงนี้คนเดียวอ่ะคืออะไรอ่ะ อ่ะ คนไข้ทำใจดีไว้นะคะ
ผมยังไม่ตายใช่ไหมครับ
ยังค่ะยังค่ะคนไข้ตั้งสติไว้นะคะ
ผมเจอหมอผมก็ตายแล้วเนี่ย
ทำไมอะคะ
ก็หมอน่ารักเกิน
เออ เขินเลย
ใช่ครับ
ไม่ใช่
แสดงว่ามีใจให้ผม
ไม่ใช่ หมอพูดเล่น
โอ้ยเจ็บที่อกข้างซ้าย
อืม
ทำไมคุณหมอไม่รักษาใกล้ๆครับ
ฮะหมอต้องพาไปรักษาที่โรงพยาบาลค่ะ
ในเมืองเลยครับ
นี่ไงโรงพยาบาลอ่า
อ๋อตรงนี้ครับ
ใช่แล้วล่ะ น้องกูโดนยาสลบยาวเลยวะ คนไข้จำได้ไหมว่าไปโดนอะไรมา
ไม่รู้อะผมเจ็บอะ
สักครู่นะคะ
ฝากเลยครับหมอครับ
คุณหมอฝากคนไข้ด้วยครับ
ค่ะ
ตกรถ
สักครู่นะ
น้องชายพี่ไปแล้วนะ
โอเค
โอ้โหโอ้โหยาสลบช้างชัดๆโอ้โหโอ้โหโอ้โห เนี่ย
<laughs> อะไรสิ
ตื่นอ่ะโอ้โห
เขาไปกันหมดแล้วอ่ะ เนี่ยเหมือน โดนยาสลบช้างเข้าไป
เจ๊ผมโดนครั้งแรกเลย ตั้งแต่ผมตีกับใครมาผมไม่เคยโดนยาสลบนานขนาดนี้เลย
<laughs> เนี่ยแหละพี่พี่เป็นหมอก็ต้องทำใจเราก็จะได้อะไรเยอะกว่าคนอื่นนะสิทธิพิเศษ
พี่เอง
ดีจิมจิม
รถพี่อะพัง
อาริกาโตะครับผม
ครับผม
บินน่ะ
ผมก็ยังไม่ได้บิน
บินอะไรเอายังไม่ได้เหรอ
เอามาให้ผมสองใบเลยจ่ายเอามัดรวมทีเดียวเลย
ไม่ไม่คนละใบครับพี่คนละใบ
อ่ะพี่จ่ายไปแล้วอ่ะ
เอามา
ไปเลี้ยงข้าวกันเอง นี่อะไรเนี่ยเปลี่ยนชุดใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค แม่ตีกันให้ไกลหูไกลตาหน่อยก็ไม่ได้
ไม่รู้น้องผมโดน
แล้วมันเหมือนไส้น่ะ
อ๋อเขามาเปิด
เจอยาสลบช้างไปเลยเป็นไง
เจ๊ไปตีด้วยเปล่า
โอ้ยไม่ไปหรอก
ไม่ดีหรอกเดี๋ยวเขาหาว่าผมชักจูงเจ๊ไปทำเรื่องไม่ดี
<laughs> เออเดี๋ยวจะไม่ได้สอบหมอนะ
เอ้ยเอาจะสอบหมอแล้วเหรอ
สอบบรรจุใช่ใช่ใกล้แล้วแหละ
ดีใจด้วยครับสู้ๆนะครับ
เออ ไปไปไป
ผมทำงานทำการก่อน
อย่าลืมเอ้ยอย่าลืมเบ็ดพี่นะ
เออเดี๋ยวผมไป
เมื่อกี้ผมจะไปหยิบเบ็ดให้โดนตี
<laughs>
ข้างทางไหนวะทางออกไม่คุ้นโรงพยาบาล ทางออกอยู่ไหนวะ
หมอหมอหมอ
คะคะ
เขาอยู่โรงพยาบาลแล้วผมเอาไป
เอาเหรอ
ส่งแล้ว
โอเคโอเคได้ได้
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยจะชน
หมอขึ้นมาดิเอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวครับครับ
เจ๊
ว่าไง
เจ๊ไปไหนอะ
เอาเองโทรหาเจ๊เหรอ
ใช่เจ๊จะไปไหนอะ
อ๋อนี่ไงมันไปโรงพยาบาลไปรักษาคน
เดี๋ยว
อะไร
สกิปของเอาไว้นะเบ็ด
เอามาเอามาเอามา
เดี๋ยววิธีสอนตกปลาเดี๋ยวค่อยมาสอนเอาเบ็ดไปชื่นชมก่อน
ดีมาก
ได้ครับได้
พี่มะเขือเอาเหยื่อไป
อ่าอ่าอ่า
เหยื่อตกปลา
ค่ะค่ะเดี๋ยวหมอไปค่ะสักครู่ค่ะ
พี่ไปตรงวงนะพี่กด E พอ
เดี๋ยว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 ค่อยบอก
เนี่ยเห็นไหมอ่ะเห็นตัวปะ
นี่ป่ะไอตัวม่วงม่วงป่ะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ย
โอเค
เขารีเซิร์ฟแล้วเหรอ
โอ้ยเล็บ
หมอไอ้ส่วนบินนี่คิดคูณสองปะหรือว่ายังไง
ฮะ
ไอ้ก็ย้ายย้ายย้ายคนสลบอ่ะ
ใช่ใช่แต่ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
โอเคครับ
เดี๋ยวไอ้นี่เองอ่าฟื้นแล้วเออคนไข้ไปโดนอะไรมาจำได้หรือเปล่าอ๋ออย่างนี้น่าจะต้องโดนยาสลบนะเนี่ย
ไม่ไม่เอาไม่
<laughs> วันนี้วันนี้ให้น้ำเกลือก่อนดื้อจริงๆเอาบัตรประชาชนด้วยนะ
ไม่ได้แล้วหมอ
โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยให้ก็ได้
ไม่บิน
อ้าวโหไปโดนอะไรมาเนี่ย
น้องเขาไปเอ่อบวกกับปั๊มน้ำมัน
โอ้โห
สุดปะล่ะ
สุดจัดมา
เฮ้ยเหนื่อยเอาเอาบินมาให้ผมนะ
โอเคโอเค
น้องติด
อ่ะหลบก่อนหลบก่อน
โอเคหลบแล้วครับไม่ได้ทำงานทำการไปนอนไปไปนอนไปแล้วถ้าตื่นเราก็โทรหาพี่
บินที่เราใช่ไหม
เจ๊เอาบินมา
โอเค
เจ๊เจ๊เจ๊
ว่าไง
เจ๊เห็นไหมว่าไอ้เมื่อกี้น่ะใส่หูแมวเห็นไหมข้างหลัง
ใครอ่ะ
นี่เนี่ยมันใส่หูแมวเมื่อกี้เนี่ยไปไหนอะ
ไหน
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีใส่ดิเนี่ยเจ๊เจ๊เห็นปะหูแมว
อะ
มันใส่คู่กับผู้หญิงคนหนึ่งเว้ย
ไม่นะ
ชื่ออะไร
อ่า <laughs> โอเคไม่พูดไม่พูด
เอาพูดมาเร็วเร็วเร็ว
แล้วทีเนี้ยผู้หญิงเขาบอกคือผู้หญิงเขาโทรมาบอกเว้ยเจ๊ว่า
ว่า
เออเออก็แค่ไม่ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยคือ
อ้าวอ้าว
อ่าเขาแค่บอกว่ามีอะไรจะคุยด้วยหน่อยอะไรแค่เนี้ย
อือฮึ
เออก็ก็พอจะรู้คำตอบแหละว่าจะมาบอกว่าเออช่วงนี้ห่างกันสักพักนะอะไรเงี้ย
ใครอ่ะมาคุยกับใครอ่ะ
คุยกับคนนี้มีคนโทรมาแป๊บนึง
โอ้ย
อะไรวะๆไว้ค่อยฟังแล้วกันเจ๊
จังหวะแล้วปวดหัวจริง นี่มีนกด้วยมีนกด้วย เดี๋ยวโพสต์รูปดีกว่า
ผมไปทำงานบ๊ายบายครับเจอกัน
โอ้ย
หมอหิวไหม
อุ้มกันไปสิผมจะไปเอารถด้วยไปตลาด
อืมนิดนึง
คุณหมอครับ
ครับว่าไง
ไปตกปลาไหม
ตกตอนนี้เหรอ
นี่ตกตรงนี้เอง
แป๊บนึงได้เปล่า
อืมได้ครับ
ปึ๊บ อืม
กดไลค์ไหมครับหมอ
อ่าเจ๊เขา
ไลค์
โทรมา
ไลค์ละหนึ่งพันนะครับคุณหมอ
ว่าไงเล่าซิ
เอ้ยแต่ใครกดใครโพสอะไรกดไลค์ด้วย
ไลค์ละหนึ่งพันนะ
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
เอออะไรละหนึ่งพันวะ
เฮ้ยบอกคนในแก๊งเราประมาณเออสักเออแปดสิบกว่าล้านคนช่วยมากดไลค์โพสต์นี่หน่อยเหรอ
โอ้โห
ได้ได้ได้ผมโทรบอกให้
โทรโทรโทรนะ
ไลค์ละ
เขาโทรมา อัปเดตแบบว่าเรื่องเล่าประจำวันชีวิตนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อือหือ
หนูก็แบบอืมครับอืมจ้าหนูอืมจ้าโอเคอ่ะอืมอืม
อืม
บ้าบอจริงเชียว
ยังไง มุกไม่ได้
ยอมอีกแล้วอะ
ยอมอีกแล้วโอ้ย
ยอมตลอด
ไอคนที่เก่งๆที่มันยืนเล่าให้พี่ฟังตรงนู้นไปไหนวะ
เดิมเลยหมอ
หกคนแล้วครับคุณหมอหกคนแล้ว
เหมือนเดิมหมอ
เอ้ยทุกคนในเนี้ยทุกคนในนี้ครับ
หมอ
ทุกคนในนี้ครับใครได้ยินรบกวน
ไม่ครับ
กดไลค์รูปที่มะเขือหน่อย
หมอปีเตอร์กดไลค์เร็ว
ขอบคุณครับ
แป๊บนึงจะใส่บิน
น่ารักมากๆเลยสูตรม่วงขอบคุณครับ
จะตายแล้วหมอ กดไลค์อะไร
ไลค์รูปพี่มะเขือ
รูปพี่มะเขือว่ะ
เดี๋ยวกูไปนอนแล้วมึงแล้วกันไอ้เหี้ย
ไปเถอะไปทำงานทำการกัน
นอนดีกว่าต่างๆไม่มีเงินแล้ว
ทำงานทำการกัน
จะได้มานั่งตกปลาเล่นกันผมอยากนั่งตกปลามากเลย
โอเค ไปสู้ๆนะ
โอเล
โอเล น้องพี่มันน่ารักจริง ดีจัง ไม่ต้องออกไปทำอะไรเลยมีน้องเอาของมาให้ตลอดเวลา <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะหนูหมึกเหรอ
ใช่
ใช่มาทำอะไรคนเดียวเนี่ย
เมื่อกี้หนูมาเต้นอยู่ตรงนี้
มาเต้นอยู่ตรงนี้ แล้วนี่ รอใครหรือเปล่า
รอทัก
รอทัก ทักไหนอะ
อาทักอะอาสมทักอะ
อ๋อ รอมารับเหรอ
ใช่
แล้วไปทำอะไรกันต่อ
ไม่รู้อ่ะเขามี story กันอยู่ช่วงเนี้ย
อืม
แต่ว่าหนูไม่ได้ไปตีกับเขาหรอกนะหนูแอบอยู่ในรถ
แอบอยู่ในรถ อายุเท่าไหร่เนี่ยหนูหมึกอะ
ตามบัตรประชาชนเหรอ
อืมตามบัตรประชาชน
หนูก็โตแล้วแหละ
หิวไหมเนี่ย
ไม่หิวทำปิ่นโตไว้เยอะ
นี่ไงมีคนถามว่าหนูหมึกอยู่ไหนกำลังจะไปรับเห็นไหมใน Facebook น่ะ <laughs> วิ่งมารับเหรอ <laughs> เราไปรับพี่เขาไหม ไปไหมเดี๋ยวพี่พาไปรับ
เขาจะวิ่งมาเลยเหรอ
เออเขาอยู่ตรงไหนอะบอกเขาโทรหาเขาไหมไปรับไหม
เอาเครื่องหลอด
อ่ะ
คุณหมอครับพาหมามาส่งครับ
โอ้โหเชี่ยมเกินเนี่ยบิ๊กบอส
<laughs> มาหน่อยนะ
โอ้โห
โอ้โหแสบตา
ทำอะไรมาตีกันมาเหรอ
ไม่ไม่
ไม่ตีกันครับมันโดนรถชนนะหมอ
โอเคเอ๊ะรถชนจริงเหรอ
จริงรถชน
ใช่ไหม
รถชนแล้วรถหัวเขาก็แทกเสาครับผม
โกหกหมอหรือเปล่า
ไม่ได้โกหกหมอเนี่ย
อืม
อืมไม่ได้โกหก
โกหกหมอไหมนะ
เมืองเมืองนี้ปกติ
โค้ชบอกเขาไป
รักษาไงครับ
ไม่โกหกครับ
ว่าใช่โกหกครับผมมันโดนผมต่อยตาย
นั่นไงโดนแน่
ไม่เอาไม่ฉีดได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
มะเขือไม่ฉีดได้ไหม
ไม่ได้
คือไก่ไงอย่าอย่า
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วขอแค่ครั้งเดียวไม่เล่นแล้วครับ
โอเคห้ามเล่นอีกนะ
ครับ
ใครใครได้น้ำเกลือเนี่ยงงไปหมดแล้ว
ผมได้น้ำเกลือ
เอ้าเรามารับน้ำเกลือแทนทำไม
เขาเขาใส่หน้ากากครับเขาใส่หน้ากากครับ
ใส่คุณคะถอดหน้ากากเลยเออแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปได้ระวังตัวแล้วกันอย่าให้โดน
เอาบัตรประชาชนมา
เคยโดนอะไรมา
อ่า
อ้าวขอบคุณค่ะคุณโนว่าไปทำอะไรกันมาน่ะ
เอ้ยสรุปจะเอาบัตรประชาชนหรือจะเอาข้าวครับ
เอาบัตรประชาชนมา
สองเคสผมรับหมดแล้วนะจี้เล็ก
ขอบคุณนะคะเอาไปไหนกันน่ะ
อ๋อเห็นนะครับ
ตกปลาครับผม
เห็นนะครับ
อ๋อโอเคค่ะ
เห็นนะครับ
ไปไหมครับ
อ๋อผมเช็คอ๋อผมผิดครับเมื่อกี้ผมเช็คครับ
โอเค ไปไปนอนไปนอน
นอนได้แล้วคุณหมอคุณหมอครับคุณหมอคุณหมอมะเขือ
ครับ
คุณหมอมามามาใกล้ผมไม่ได้ในผมนอน
อ่ะเห็นหนูหมึกไหมผมมาตามหลาน
นี่หนูหมึกหนูหมึกอยู่นี่
ไหนอะ
อ่าหายไปไหนนี่ไงนั่งรออยู่นี่ไงเนี่ย
ไหนอะ
นี่ไง
ไหนอะ
หนูหมึกเนี่ย
โอ้โห
มึกมึกอามาแล้ว
อืม
ฮะมีใครเรียกนี่หรอใครเรียก
ผมเรียก
หมอเมื่อกี้
คุณหมอเมื่อกี้เมื่อกี้ใครอะคุณหมอ
ใครคืออะไรหรอ
ใครอะเมื่อกี้เสื้อดำอะคือใครครับ
ทำไมหรอ
แฟนคุณหมอ
เพื่อนหมอเอง
ฮะ
หมอมีแฟนแล้วเหรอ
เพื่อนหมอหมอมีแฟนอะไรล่ะฮัลโหล
อ๋อ
หมอเพิ่งมาอยู่ใช่สิ
อ๋อนั่นไม่ใช่แฟนหมอแล้วผมขอแฟนหมอได้ปะ
ถูก
เอ๊ะใส่หน้ากากทำไมถอดออกเดี๋ยวนี้
ไม่ครับไม่ไม่ไม่เพื่อเพื่อเพื่อผมเพื่อผมอยู่โรงพยาบาลกลัวโควิดครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ
คุณไม่สนใจจีบผมบ้างเหรอ
โอ้โหสปอตไลท์มันช่างแรงกล้า ทำไมไฟมันแรงขนาดนั้นอะ
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
แปลกใจจริงปลาไม่กินเหยื่อ
แปลกใจจริงหมอไม่กินเหยื่อ
หมอไม่ใช่ปลาจะมากินเหยื่อได้ไงเอายังอยู่กันเหรอคะ
ก็หมดเลยฮะตอนนี้เหยื่อหมดแล้วต้องไปตัดใหม่ตัดไม้
อ๋อ
ได้มาไม่กี่อันเองอยากให้ถึงพรุ่งนี้ไวๆอ่ะ
ทำไมอ่ะ
จะมาดูหมอสอบ
เออ
แต่ไว้ถ้าสมมุติว่า มะเขือสอบหมอได้จริงๆเดี๋ยวเราไปฉลองกันเนาะ
โอเคครับหมอเลี้ยงใช่ไหม
ได้
หมอเลี้ยงใช่ไหม
หมอเลี้ยงเอง
ไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ
โอเคครับผม